สวัสดีค่ะป้าเดือนออกมา ซื้อของเนาะค่ะเนาะกำลังสิเดินทางกลับบ้าน ป้าเดือนก็เลยถ่าย เบิ่งบรรยากาศ ป้าเดือนออกมาซื้อ ข้าวเหนียวซื้อ ของอยากของกินเนาะค่ะเนาะ เลยถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ออกเส้นนี้ออกไปพู้นแม่ค้า เขาขายรถเข็นอยู่ ออกไปทางพู้นก็ไป ข้ามสะพานไปก็เป็นพระราม6เนาะค่ะเนาะ ถนนใหญ่ โอ้ยยุงหลายหลายกัดมือเบิดแล้วโลด ให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อคืนเด้อค่ะเด้อ เขาขายของยังแม่ค้าขายรถเข็นเทิงอยู่ ร้านก็เต็มอยู่เนาะค่ะเนาะ มานี่ยังค่อยมืด อันนี้ดอกอันนั้น ดอกจำปี นี่เสาธงปลิวแหว่งๆอยู่พู้น เสาธง บ่ค่อยเห็นดอกมันมืดเสาธง มืดคัก มืดคักมืดแน่ อันแหล่ๆพู้นสีแหล่ๆพู้นคือกระทรวงการคลังเนาะค่ะเนาะ ค่ำมาคนก็ยังมาแล่นออกกำลังกายอยู่คนยังบ่ทันหนี ทางฝั่งพู้นนั่น ก็แม่นร้านอาหารฝั่งทางพู้น นี่ป้าเดือนก็อยู่เลาะวงเวียนกำลังสิข้ามทาง ไปทางพู้นรถมาพอดี ข้ามทางจักหน่อยก่อนรถมา ย้านรถ มืดมืด มืดคักมืดแน่ อันนี้ก็มืดมืดตึ๊ดตึ๊ดตื้อเลย รถ วนวงเวียนอีกแล้ว รถเขาเจ้ามาจอดไว้เต็มเลย ข้างนี่ อันนี้ก็บ้านคนแต่ก็รถเขาเจ้ารถเจ้าของบ้านเพิ่น มาจอดไว้ อันนี้ก็รถตำรวจ มืด เบิ่งบรรยากาศยามมื้อคืน เดินมาซื้อของ ไปไหนกัน ไม่ต้องไอ้นั่นนะเดี๋ยวป้าเดือนปิดให้ เดี๋ยวป้าเดือนปิดให้ ฮะ จะเปิดเหรอเออเปิดก็เปิด อ๋อเปิดจ้ะ เปิดจ้ะเดี๋ยวป้าเดือนปิดให้งั้นน่ะ ป้าเดือนปิดให้ อ๋อเหรอ เออเดี๋ยวป้าเดือนปิดให้ ดอกเข็มงามงามพี่น้องงามนะ ดอกเข็มยังมาขึ้น มาเบิ่งดอกเข็มยังมาขึ้น เดี๋ยวป้าเดือนปิดให้ไม่เป็นไรออกไปเลย เมื่อกี้ป้าเดือนบ่ได้เปิดแฟลชป้าเดือนหัวแต่เปิดแฟลชเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแฟลชมันเคยส่องตาป้าเดือนป้าเดือนบ่เห็นหุง ตั้ง3มื้อพอมัวๆนี่ย้านแฟลชเข้าตาป้าเดือน ป้าเดือนเลยบ่ค่อยอยากใช้แฟลชปานใดดอกเพราะว่างวดก่อนนั่นป้าเดือนถ่ายรูป เอาแฟลชใส่ขนาดป้าเดือนใส่แว่นตาอยู่ ปานใดก็ยังอันกินตาป้าเดือนเนาะ ตามัวแล้วก็เป็นอัน ขัดตาจั่งใดบ่ คันบ่จำเป็นป้าเดือนก็บ่อยากเปิดใช้แฟลชหรอก ไปเลยเดี๋ยวฉันปิดเอง ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อป้าเดือนสิไปปิดประตูบ้านกันขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณเทิงเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆได้พาเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณทั่วโลก กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ ให้อยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเฮ็ดอิหยังก็ทำมาค้าขึ้นย่อๆยิงๆเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดบ่สมพอได้ก็ให้ได้เฮ็ดบ่สมพอรวยก็ให้รวย ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า สุขภาพแข็งแรงสุขคนเด้อค่ะเด้อหวัดดีค่ะ